สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 570 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็ไปได้ พระสมเด็จมา1องค์นะครับไปได้พระสมเด็จมา1องค์นะครับเดี๋ยวผมปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆปรับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ไปได้พระสมเด็จนะครับมา1องค์นะครับพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับพี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์ พี่ๆรู้ไหมครับว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สังคตินะพี่นะ เป็นพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับพิมพ์สังคตินะครับมี2องค์มี2พิมพ์นะพี่มีหูและไม่มีหูนะครับสังคตินะครับเนี่ยเขาจะเป็นเส้นเนี่ยตรงไหนเห็นแอนเห็นไหมเป็นเส้น2เส้นเห็นไหม องค์สวยๆคมๆนะครับองค์สวยๆคมๆนะเขาจะเป็นเส้นเลยนะครับพี่เป็นเส้นสังคติแบบวิ่งวนเลยนะ องค์สวยๆคมๆนะจะเป็นเส้นแบบสังคติวิ่งวนเลยนะครับฐานชั้นที่1เขาก็จะมีเส้นวนอย่างนี้นะพี่นะฐานชั้นที่1ก็จะมีเส้นวนอย่างนี้นะครับส่วนเส้นซุ้มนะครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นแท่งเหมือนหวายผ่าซีกเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม เสียนนะครับกลมนะครับเกตเห็นไหมครับแหลมยาวเลยเห็นไหมครับพี่ๆก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ TTN เว้นวรรคแล้วก็ 987 นะครับพี่ๆมาชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับกรุเก่านะพี่ๆนะกรุเก่านะครับกรุเก่าเห็นไหมอันเนี้ยพวกเนี้ยคราบน้ำตาลไม่ไหม้เนี่ยก็จะเป็นคราบขี้กรุนะพี่นะคราบกรุนะครับนี่ตรงนี้ยังเป็นเม็ดอยู่เลยเห็นไหม เดี๋ยวให้ส่องเดี๋ยวผมให้พี่ๆส่องดูเม็ดกรุเห็นไหมเม็ดขี้กรุเห็นไหม แล้วดูเนื้อดิครับพี่ๆจ๋าโอ้โหเนื้อแบบ โคตรตุ๊บตับนะองค์นี้นะบอกเลยโอ้โหนี่เห็นไหมเนี่ยสังคตินะครับดูพิมพ์ทรงนะครับพี่นะดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับเห็นไหมครับเกศใบหน้านะครับเห็นไหมเส้นซุ้มนะครับ องค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะพี่นะเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแต่ดูนะครับโอ้โหนี่เห็นไหม เส้นสายรายละเอียดทุกอย่างยังคมชัดลึกนะครับใบหน้าลำแขนลำตัวเห็นไหมเส้นสังคตินะครับองค์สวยๆนี่จะเป็นเส้น จะเป็นเส้นวนเลยนะพี่นะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ เป็นพิมพ์ที่หายากนะพี่นะผมต้องบอกเลยนะครับว่าพิมพ์สังฆติเนี่ยพิมพ์หายากมากพี่หายากจริงๆนะครับ ผมไม่ค่อยจะได้มานะครับน่าจะองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่2นะที่ผมได้มานะพี่นะน่าจะองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่2ผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันเลยแล้วกันนะพี่เปิดแบ่งปันเลยนะครับพี่เอา 8,500 บาทนะองค์นี้นะผมเอา 8,500 บาทนะครับ พิมพ์สังฆตินะพี่ๆนะ ดูด้านหลังนะครับพี่เห็นไหม ด้านหลังนี่โอ้โหนี่เดี๋ยวเรามาดูมวลสารกันพี่ผมบอกเลยว่าองค์นี้มวลสารแบบแน่นๆเลยนะพี่นะมวลสารแบบแน่นๆเลยนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหม ด้านข้างตัดเรียบร้อยเหมือนวัดระฆังเลยพี่ ด้านข้างตัดเรียบร้อยเหมือนวัดระฆังเลยเห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะพี่นะเป็นพิมพ์สังคติผมเอา 8,500 บาท <coughs> องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะดูนะครับมาดูเนื้อกันนะครับพี่ๆซองนะครับใบหน้าเห็นไหมครับ ดูใบหน้านะครับนี่ดูไล่มาลำตัวเห็นไหมครับโอ้โหเนื้อพี่จ๋า ราคานี้นะพี่นะไม่มีอีกแล้วนะครับราคาเบาๆสบายกระบายกระเป๋าแบบนี้นะครับพี่ เห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมพี่จ๋า เห็นไหม ค่อยๆดูนะพี่นะ ค่อยๆดูพี่ค่อยๆดู มือจะสั่นๆหน่อยนะพี่นะมือจะสั่นๆหน่อยนะ ดูให้ถูกใจนะพี่นะดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ ดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ ผมจะเอาค่อยๆให้พี่ๆได้ดูเนื้อนะครับ ให้พี่ๆได้ดูเนื้อเห็นไหมครับนี่ขี้กรุนะครับนี่คราบกรุนะครับนี่ เนี่ยเห็นไหมน้ำตาลเทาๆเนี่ยเห็นไหม นี่คราบกรุนะครับนี่พวกนี้ก็จะเป็นคราบกรุที่เป็นแผ่นเกาะนะครับพี่ที่เป็นแผ่นเกาะตามองค์พระนะที่เป็นแผ่นเกาะตามองค์พระ แบบนี้ก็จะเป็นเม็ดที่ผุดขึ้นมานะครับพี่เห็นไหมเม็ดที่เป็นเม็ดก้อนๆนะครับเห็นไหม อันนี้คราบกรุนะพี่นะอันนี้กรุเก่านะพี่นะกรุเก่าบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังกตินะพี่เห็นไหมดูเนื้อ โอ้โหพี่จ๋าเนื้อแบบนี้นะ สุดจริงอ่ะองค์นี้บอกเลยนะครับเนื้อแบบนี้นะพี่นะไม่มีอีกแล้วนะพี่นะเห็นไหม องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทครับพี่ 8,500 บาทนะ พระสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยพี่ อยู่ไม่นานพี่บอกเลยอยู่ไม่นาน สวยๆแบบเนี้ยผมว่า ยังไงเจ้าของตัวจริงก็ทักมาพี่ ผมเชื่อนะพี่นะ แล้วเนื้อหาเขาแบบโอ้โหพี่ดูนะครับ ยังกับวัดระฆังนะพี่นะเนื้อเนี่ยยังกับวัดระฆัง เนื้อเนี่ยครับโอ้โหเนี่ยเห็นไหม มวลสารแน่นๆพี่เห็นไหมมวลสารเห็นไหม เห็นไหมมวลสารเห็นไหมโอ้โหเนี่ยเห็นไหมพี่ อันนี้เป็นพิมพ์สังฆาฏินะพี่นะเป็นพิมพ์สังฆาฏินะ ดูดิครับแล้วดูด้านหลังนะพี่ดูด้านหลัง เห็นไหมครับนี่ดูด้านหลังนะครับนี่ดูความเก่าก่อนเลยพี่ดูความเก่าเห็นไหม ดูรอยหลุดร่อนของมวลสารรอยยุบรอยเป็นรูเป็นโพรงเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมแล้วดูมวลสารดิพี่ เนี่ยครับเห็นไหมผมไม่ได้พูดเล่นนะพี่นะดูมวลสารโอ้โหพี่จ๋า มวลสารแน่นจริงๆองค์นี้นะมวลสารแน่นจริงๆเห็นไหมครับ ผมค่อยๆไล่นะพี่นะค่อยๆไล่ดูนะ เหมือนพี่ๆได้ส่องกล้องเองเลยนะครับเนี่ย เหมือนพี่ๆได้ส่องกล้องเองเลยนะครับพี่เชื่อไหมว่าเจ้าของตัวจริงเนี่ย เขาทักมานะเขาทักมาเขาซื้อเลยนะพี่นะเขาทักมาเขาซื้อเลยนะเขาแบบ ไม่ได้ทักเล่นๆพี่เขาทักมาแล้วเขาซื้อเลยนะครับเจ้าของตัวจริง ผมเชื่อว่าองค์นี้นะครับรับรองว่าเจ้าของตัวจริง เห็นต้องทักมาเลยพี่เห็นไหม ดูดิครับดูเนื้อดิครับแล้วดูความเก่าพี่พระเนี่ยถ้าไม่ได้เก่าไม่ได้อายุไม่เป็นแบบนี้นะพี่นะ องค์นี้ผมเอา 8,500 บาทพี่แล้วดูมวลสารด้านข้าง ผมไม่ได้พูดเล่นนะพี่นะดูมวลสาร พี่ๆดูมวลสารเห็นไหมเห็นไหม นี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับนี่มวลสารดูดิโอ้โหนี่แน่นๆเลยพี่องค์นี้นะบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มเกินคุ้มพี่แล้ว กับราคาที่ผมเอามาแบ่งนะเห็นไหม ดูมวลสารนะพี่เหมือนพี่ๆได้ ผมซูมให้ดูเนี่ยเหมือนพี่ๆได้จับกล้องส่องเองเลยนะ เห็นไหม จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะพี่นะจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเห็นไหม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่นะให้พี่ๆดูพิมพ์ทรงเห็นไหม เนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่ดูด้านข้างนะครับดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ8,500 บาทพี่ 8,500 บาทนะตรงนี้ผมเอา 8,500 บาทพระสวยจริงพี่พระสวยจริงๆดูนี่ครับดูเนื้อเห็นไหม ดูเนื้อพี่ โอ้โหเนี่ย เนื้อแบบ มันๆแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะพี่นะเนื้อแบบส่องเข้าไปนี่โอ้โหหนึกนุ่มเลยพี่ หนึกนุ่มเลยนะพี่นะโอ้โหเนี่ยเห็นไหม แบบ เนื้อนี่เนื้อหาเนี่ยสู้กล้องเลยนะพี่นะเนื้อหาเนี่ยความสวยความงามแบบสู้กล้องเลยเห็นไหม โอ้โหพี่จ๋าแบบนี้พี่ต้องทักมาแล้วพี่เจ้าของตัวจริงต้องทักมาแล้วนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 8,500 บาทผมเอา 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้นะครับผมทอนพระเครื่องนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ